Yeah, baby.
Where are you?
Right here.
Why you not come in here?
I have shoes.
Why you have shoes?
Because I don't want to untie them. Is it worth it? Okay, I'll be right back.
No, you don't have to do it. Come here, just come here.
<laughs> You tricked me. <laughs>
What?
What's up, baby?
Nothing. Good morning.
Good morning.
<laughs>
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เหมือนวันหยุดนะคะ แต่ที่จริงเป็นวันศุกร์อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะวันนี้ Oh, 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 tired.
ทำความสะอาดหน่อยนะคะ เพราะว่าเครื่องมือเต็มบ้านเลย
เราก็มูฟของจากห้องนั่งเล่นนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ตอนแรกเราเอาของไว้ในห้องนี้ก่อน แล้วก็เคลียร์ออกไป
อันนี้ก็เป็น fireplace ที่ได้มาฟรีจากเพื่อนของเทอรี่นะคะ น้องสวยแล้วค่ะทุกคน
นี่ก็ยังมีเครื่องมืออะไรอยู่ เพราะว่ายังทำฝ้ากับผนังไม่เสร็จ แล้วก็นี่เป็นห้องครัว ก็จะอยู่ในห้องนั่งเล่นเลย เราต้องแก้ cabinet ก็คือต้องบิงมันขึ้นไปอีกหน่อย ให้มันสูงกว่านี้ เพราะว่ามันวางอะไรข้างล่างไม่ได้เลย มันต่ำเกินไป อยู่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะเราทำเองเนาะ ส่วนใหญ่มันก็คือเครื่องมือ อันนี้ก็จะเป็น island ตรงกลางบ้าน
เรเวนกำลังอยู่ในช่วงวัยทองเลยค่ะ เรเดนกำลังคุยกับยายอยู่เลยค่ะ เหลือบไปเจอเทอรี่กำลังกวาดบันไดอยู่นะคะ อันนี้เป็นชั้นใต้ดินของบ้านนะ ใกล้ถึงเวลานอนแล้ว ต้องเอาพลังออกจากเด็กๆสักหน่อยค่ะ เขาจะได้หลับนานๆ มาแล้วค่ะช่างภาพประจำบ้าน ได้เวลานอนกลางวันของเด็กๆแล้วค่ะ หลับแล้ว เย้ เทอรี่จะออกไปข้างนอกนะคะ เขาก็เลยต้องเคลียร์หิมะ วันนี้เมฆหนาเลยค่ะ ที่บ้านจะติดกับภูเขานะคะ เด็กๆตื่นแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะทุกคน Happy Weekend